วันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี มอบหมายให้นางสาวนงนุช จิรัตการ รองนายกเทศมนตรี นำหัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานเทศบาล ร่วมในพิธีเปิดเวทีแสงแห่งโอกาสสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา เพื่ออนาคตเมืองอุบล โดยมูลนิธิปัญญากัน เพื่อระดมเครือข่าย และหาแนวทางการสนับสนุนการศึกษาให้เด็กและเยาวชนผู้ด้อยโอกาส รวมถึงขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษาที่ยืดหยุ่น นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีพร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล นำทีมพยาบาล เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเทศบาล และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ลงพื้นที่เยี่ยมเยือน และให้กำลังใจผู้สูงอายุ และผู้ป่วยติดเตียงจำนวน 5 ราย ในเขตพื้นที่ศูนย์บริการสาธารณสุข 1 ในการลงพื้นที่ในครั้งนี้ ทีมงานได้ให้คำแนะนำในการทำกายภาพบำบัด การดูแลกิจวัตรประจำวัน รวมถึงแนวทางการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกาย เพื่อส่งเสริมให้ผู้ป่วยมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น และสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ ค่ายอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ หากท่านใดที่สนใจเรื่องราวด้านทรัพยากรธรรมชาติ หรืออยากเรียนรู้เพิ่มพูนประสบการณ์ ในรูปแบบการจัดค่ายฝึกอบรม อาทิ ค่ายอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ค่ายลูกเสือเนตรนารีชั่วคราว ยุวกาชาด ค่ายส่งเสริมสุขภาพ กิจกรรมค่ายอื่นๆ การทัศนศึกษาในเส้นทางเดินธรรมชาติ ที่เปรียบเสมือนห้องเรียนธรรมชาติขนาดใหญ่ สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าอุบลราชธานี สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 อุบลราชธานี หมู่ที่ 5 ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี สอบถามเพิ่มเติมโทร 063 212 2966 นักศึกษาสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ทำหน้าที่ดูแลนักกีฬา UBRU ด้วยการนวดเพื่อกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อ ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด และเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันกีฬาที่กำลังจะลงทำการแข่งขัน ในการแข่งขันกีฬานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 44 คัชสารเกม ระหว่างวันที่ 25 พฤศจิกายน ถึง 1 ธันวาคม 2567 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2567 มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ขอเชิญผู้บริหารคณาจารย์บุคลากร และนักศึกษา เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ ประจำปี 2567 ในวันจันทร์ที่ 2 ธันวาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ณ หอประชุมไพรพยอม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ตรวจยึดรถยนต์จำนวน 2 คันริมฝั่งโขงที่ชายแดนจังหวัดอุบลราชธานี กองกำลังสุรนารีโดยที่บัญชาการกองกำลังสุรนารี ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่า ตรวจพบรถยนต์ต้องสงสัย คาดว่าจะลักลอบส่งออก โดยไม่ผ่านพิธีการทางศุลกากร จึงจัดกำลังทำการเฝ้าตรวจชายแดน ริมฝั่งแม่น้ำโขง ในพื้นที่อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี สามารถตรวจยึดรถยนต์จำนวน 2 คัน ยี่ห้อฟอร์ดเอเวอเรสต์สีขาว ทะเบียน 2 ขอไข่พอพึ่ง 8841 กรุงเทพมหานคร และยี่ห้ออีซูซุ 4 ประตูสีขาว ทะเบียน 5 กด 3171 กรุงเทพมหานคร ซึ่งไม่มีผู้แสดงตนเป็นเจ้าของ ปัจจุบันหน่วยได้ส่งมอบของให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป เชิญท่องเที่ยวชุมชนหมอนขิดบ้านสีฐาน เปิดประสบการณ์ใหม่กับการท่องเที่ยวที่ชุมชนหมอนขิดบ้านสีฐาน ที่เต็มไปด้วยความงดงามของธรรมชาติ และวัฒนธรรมท้องถิ่น เดินชมวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ใช้เทคนิคการทอหมอนขิดที่เป็นเอกลักษณ์และถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น สัมผัสความเป็นมาของการทอหมอนขิดที่ไม่เหมือนใคร ชมทัศนียภาพที่สวยงามของธรรมชาติ พร้อมกิจกรรมสุดสนุกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเดินป่า ชมวิวทุ่งนา หรือทำกิจกรรมพื้นบ้านกับคนในชุมชน เชิญชมความงามที่ยังคงตราตรึงและงดงามหนึ่งเดียวในโลกกับงานศิลปะฝีมือธรรมชาติ ภาพวาดแห่งผืนป่า ทุ่งดอกไม้งามนามพระราชทาน วนอุทยานน้ำตกผาหลวง ที่บ้านนาเลิน ตำบลนาเลิน อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0802797459 งานข้าวใหม่ปลามันประจำปี 2567 การกลับมาอีกครั้งกับเทศกาลข้าวใหม่ปลามันประจำปี 2567 เทศกาลข้าวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานี พบกับข้าวมากกว่า 40 สายพันธุ์ การแข่งขันประกอบอาหาร รังสรรค์เมนูพื้นบ้าน ข้าวใหม่กินกับหยังกระแซบ ประกวดตกแต่งจานข้าว ประกวดภาพถ่าย More Than Rice เรื่องราวที่มากกว่าเมล็ดข้าว เพลิดเพลินกับการช็อปผลผลิตโดยตรงจากเกษตรกร ทั้งอาหารคาวหวาน อาหารแปรรูปต่างๆ ในแบบฉบับดั้งเดิม พิเศษสุด ลงทะเบียนร่วมงาน รับข้าวจี่ฟรี พบกันที่ลานอีเวนต์ฮอลล์ชั้น 1 สุนีทาวเวอร์ วันที่ 4-8 ธันวาคม 2567 วันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 เวลา 17 นาฬิกา นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี มอบหมายให้นางสาวอรุณีจงรัก นางสาวต้นข้าวตังคโนบล รองนายกเทศมนตรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจผู้เข้ารับการอบรม การฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันมิให้เกิดอัคคีภัย และสามารถระงับเหตุการณ์ที่เมื่อเกิดเพลิงไหม้ ตลอดจนเป็นแนวทางในการเตรียมความพร้อมในการป้องกัน และลดความเสี่ยงจากเหตุอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น ณ ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัด สาขาอุบลราชธานี